สวัสดีครับ อ่า วันนี้วันที่ สิบ เดือนเก้าเออเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นการสวดครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผม เราเริ่มเลยแล้วกันนะครับ บัดนี้วันที่ สิบ เดือน หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านายสฤษดิ์พงษ์กระวังขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด <coughs> บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโตคุเนหิทารามาโนทานิ ปารมีหิจทิสติยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ ละตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเขวิมาเน ทีเประเถจคาเมตรุวนะขหาเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชรทรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตา <coughs> บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ <coughs> พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปานมคาปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังละตนัตตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตคุณโยควสัปปวัต สัปปวัตตัง อสมิตยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตทิตเลสมสัมภเวนะโลเกกทาจีจาจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิสยังอทิตตทุตถสัทถังวินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญูวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปรัปพนียัง เกสันจิสุทธุวิจิตังคุณาคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตังมนัสสิสุทธปสาททานังปุญญัติกานะมะ สมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจานมุขสรนังคตานัง ภูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจจิกิริยายุปนิสยถังสัมมาสิเรสมะ ละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเรหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังขมัน นิยเมวัตสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ลัตตินทิวังคณเนสุนมัสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปปาริจาริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหนตุโยโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปะ <coughs> นิสยจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมราปกัตโถสามังวาพุทโธสุกโตวิมุตโตมรัสสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุวัทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนียานิโกธัมมะทะรัสสะ ทารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโยโคโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ <coughs> สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรนติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ <coughs> บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตารัตถัสสะรัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปนมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสิกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปนมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุมะมะยัมปิเยนะ ภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาริยปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสัมมโยภวนัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตะอัตโนอุชุกามกังสุสารถิวะเนตานิคาเหตวะอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธามาวิราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิปหายามานุสังเสหังเทวกายังปุริปุริสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุจโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปีไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปีไมหังเอตระหิอาจิกนิ อาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัง มนสิกโรธภาสิสมิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควันภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยัตถภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวาปิ สุทธาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตัปปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธขุง สหสังอัฏฐสัตตลิงอตังสตังเอเกสหสานังอมนุสามทัสสุงอเปเกนันทนมัตถุ อเปเกนันทมัตถคุงทิสาสัพพาพุตตาอาหงตัญจสัพพังอมิยายะววัคคิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสมิคิราหิยุโนปปโส สัตตสหสาวายขาภูมาเกปิรวัตถวะอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนังชะสหสาเหมวตายขานานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนัง สาตาคิราติสหสายขานานาตวานิโนติอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนัง อิเจเตโสระสสหสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนัง กุมพิโรราชาไคโกเวปุรสานิเวสนังปิโยนังสัตตสหสังยขานังปริยุปาสติกุมพิโรราชาไคโกโสปาคสมิติวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตรโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอิทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนัง ทักขินันจัทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตาปิสั พุตตาปิตัสสะภาโวอิทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนัง ปัจฉิมันจัทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนัง ภูริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถลมานาอัตถังสุวเนกปิลาวัตเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวันจานิกาสทามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโธจะมาตริจิตเสโนนะคันทโพนะโรราชาสโนตโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสะเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสาราชุภิ โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัตคูนภาสานาคาเวสาราสะหตัจจกากัมภะลสัตตระอาคูปายาคาสายาติภิ ยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภารโต ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริพุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนาหิติวะพริงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณา เทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง เวนทูจะเทวาสารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุริยขิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวัสโวเสโทสักโคปาคาปุรินโท ทัสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาชลมัคขาริวะอริ t กาจโรชาจะอุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอัจจุตาอาเนชา สุเรยะอุจิราอาคูอาคูวนีวาสวเนสิโนทัสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูมโนอาคูมโนปทุสิกาอัตคูหารุโยเทวา เยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเตกะ ทัสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคณสาสหโอตตะไคหา ปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสธามาตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะนะติโนอาคูอัตคูปรานิมิตาทัสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวาเทวนิกายาสัพเพนานัตตวานิโนธรรมันวาเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทธิสาสหปพุทธชาติมัคคีรังโอคตินนะมนาสวัง ทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคัสมิติงวนัง สหสัพพมโลกานังมหาพัมมพิติทติอุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโนทัสเสถะอิสระอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหาถะปันทะถะราเคนะปันธามัตถุโวสมันตาปริวาริถามามูลจิตตโกจินังอิติตถะมหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุตโตอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอมิญญายาววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังลมมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาชยาตีตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกา เตชะเนสุตาติ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อบทที่ สิบเอ็ด อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวต่อขอต่ออีกคลิปแล้วกันครับ